แค่นี้พอ
เฮ้ยหอมนะหอมนะ
อ้าวเอามาสิมา มา
อุ้ยมันมันเนื้อมันน่ากินจังเลยอ่ะ
ที่น่ากินไม่ใช่เนื้อนะนิ้วพี่นะนิ้วพี่นะ ทำไมรันแอบกินเหรอขโมยเหรอ
อุ้ยจะหมดแล้วรัน
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยกว่าซื้อเลย
ไม่อร่อยอร่อยอร่อยมากไม่อร่อยอร่อยอร่อยมาก
หืม
แล้วติดใจแล้วทำไงอ่ะ
ฮะ
ต้องทำให้กินบ่อยๆแล้วแหละ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
แต่ว่ากินข้าวกินเหล้ามีคนดูแต่ว่ากินข้าวกินเหล้ามีคนดู
ไม่ได้ตั้งด่านนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เอ่อ เวลาบ่ายสองนะครับเพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์นะครับไป งานวิ่งที่บุรีรัมย์มานะครับวิ่งถึงตีสองกว่านะครับก็ได้นอนสองชั่วโมงนะครับแล้วก็บินกลับมากรุงเทพนะครับแล้วก็ นอนไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็นี่เพิ่งตื่น วันนี้นะครับผมจะเออเขาเรียกว่าเป็นเชฟนิกกี้หนึ่งวันนะครับจะพาโกรันนะครับไปซื้ออาหารนะครับแล้วก็จะเอาอาหารในพวกวัตถุดิบแบบมาทำอาหารให้น้องรันนะครับเอาใจวันเกิดหน่อยใช่ไหมล่ะเพราะว่า วันเกิดน้องรันโอ้ยเด็กมากเพิ่งรู้ยี่สิบสองเองอะตอนแรกนึกว่ายี่สิบสามรันเมื่อวานเนี่ยเขาอายุครบยี่สิบสองปีใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็คุยกับน้องว่าโอเค วันเกิดน้องปีนี้ก็คงไม่ได้แบบว่าซื้อของให้แล้วล่ะเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้บอกตามตรงนะครับก็บอกรันใช้โกยาร์ดไปก่อนแล้วก็กำลังจะเอารถไปล้างนะครับเพราะว่ารถเฟอร์รารี่คันนี้นะครับซื้อมาก็แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับจอดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ค่อยได้ห่มผ้าให้เขานะครับฝุ่นก็แบบว่าดูดิ เขอะแบบฝุ่นเขอะไปหมดเลยอะอะไรเงี้ยกล้องอาจจะแบบมั่วๆเลยนะครับเพราะว่าถ่ายเองนะครับ ฝุ่นก็แบบเขอะไปหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอารถไปล้างนะครับแล้วก็นี่แม่รันมาส่งรันหน้าหมู่บ้านก็เลยบอกให้รันเราหน้าหมู่บ้านก่อนไปล้างรถเป็นเพื่อนหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพอล้างรถเสร็จนะครับก็จะพารันไปซื้อ ทำอะไรให้รันกินดีวันนี้สเต็กดีไหม ลาบเนื้อญี่ปุ่น ทำอะไรให้รันกินดีกะเพรา ส้มตำ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะยืมร้านพี่แมนนะครับเป็นครัวนะครับเพราะว่าบ้านผมอะผมอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็พอทำอาหารนะมันก็เหม็นไปทั่วบ้านเลยขี้เกียจทำความสะอาดเองนะครับแม่บ้านก็แบบโอ้โหแต่งตัวแบบชมพูจัดเลยอะรันโอ้โหนัวคอสเพย์โอ้โหชมพูทั้งแว่นทั้งเสื้อ
แฟนคลับซื้อให้เมื่อวานร้านพี่เมา
เหรอ แว่นอะไรมิวมิวเหรอ
มิวมิว
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ดีจ้าโกรันใครขับซื้อให้เลยเหรอ
ใช่
แล้วเห็นมีรถตุ๊กๆด้วยอะคืออะไร
ใช่เขาทำให้
เอารถไปล้างก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาพี่ขึ้นเลยอยากปัดเล็บทำเล็บทำไปป่ะระวังรอ
อยากสระผม
ก็ถ่ายดิ
นี่
หิวข้าวปะ
ไม่ค่ะรอพี่นิกกี้ทำกับข้าวให้กิน
อยากกินอะไรดีวันนี้บอกก่อนอยากกินอะไรวันนี้
ได้หมดเลย แล้วบอกว่าจะโทรมา happy birthday
โหวิ่งถึงเมื่อวานวิ่งถึงตีสองอะไม่
อุ้ยแต่หนูเจอใน TikTok
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวขอเปิดให้ดูได้ปะเดี๋ยวขอ
ได้ไปพารันไปสระสระผมก่อน
ต้องไลฟ์ไว้เลย
ตลอดทางพี่อะ
โคตรหล่อ
ตลอดทางตลอดทาง ตัวจริงตัวจริงหล่อในกล้องมันไม่ขึ้นกล้องเฉยๆ
เขาบอกว่ากูจะตายแล้วทุกคนผู้ชายบอกกูจะตายแล้วทุกคนตอนท้ายคลิปอะ
อะไรนะ รอเขาวิ่งเหนื่อยป่ะสองคนนะครับสระผมอะโอเคเดี๋ยวไปสระผมก่อนนะครับ
พี่นิกกี้สาให้หน่อยสิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สาให้หน่อยสาให้หน่อย
เกรงใจพี่เขา ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่สระไม่สระสระแบบอันนี้เวลาแบบหมออินเดีย
ฮ่าฮ่า
ปับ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  โหรันผมร่วงเต็มเลยอะ รัน
ไม่ใช่
ไม่ทำไมผมร่วงเต็มเลยอะ
หนูไม่ได้ตัดผมหนูเป่าผม
นี่ไงนี่ผมน้องเขาป่ะครับ ใช่ป่ะ โอ้โห
หมดหัวแล้วมั้งอย่างนั้นอ่ะ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
จองจุกท่านหนึ่ง จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ได้สบายเดี๋ยวพี่ไปเอารถก่อน ทำผมมาแล้วโอ้โห
สวยมากร้านนี้ได้ผมสวยมาก
ดีไหมพี่มาทุกวันอะ
มาได้ผม
มาจีบเจ้าของร้านมั้ง แต่ผมนี่ ไปเดี๋ยวพาไปซื้อ อยากกินอะไรดีเนื้อ เอาอะไรบ้างวันนี้กี่เมนู
ที่พี่นิกกี้มั่นใจว่าพี่นิกกี้ทำอร่อย
เดี๋ยวทำให้แบบนั่นเลยไข่เจียวป่ะ
ได้
อร่อยนะไข่เจียวพี่ทำอ่ะ
ได้
แล้วก็ทำแบบ เอ่อลาบเนื้อญี่ปุ่นป่ะ
โอ้
เอาก็ไปซื้อเนื้อดีๆมาทำอ่ะ ทำลาบไหม
ได้
สเต็กกันไหมสเต็ก
โอ้
เอาป่ะ
เอา
กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ
ได้
ข้าวเหนียวนะ
พี่นิกกี้ทำน้ำจิ้มจิ้มแจ่วอร่อยไหม
โอ้ทำให้
ถึงแล้วค่ะบ้านพี่นิกกี้
สบายไหมรถ
สบายมากเราไม่เผื่อแบบมีอีกสักที่สองที่ไว้ข้างหลังมั้งอะ
ผมตัวคนเดียวคุณร้านผมก็นั่งคนเดียวกับไนล่านอนกี่โมงเมื่อวานโกลัน
ตีหนึ่งครึ่งครับ
ฮะ
ตีหนึ่งครึ่ง
ทำไมถึงนอนดึกอ่ะ
ไปไลฟ์ขายนาฬิกามา
อ๋อเหรอ ขายดีป่ะ
เมื่อวานเหรอไม่ค่อยแบบ คนเริ่มบิดน้อยแบบสองสามเดือนหนึ่งก็บิดกันสองสามทีอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อก่อนอ่ะ
เมื่อก่อนอะเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ พี่นิกกี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ป่ะ
โอ้โหร้องไม่เป็นเลย
อะไรหนูไปดูไอ้นี่มาร้องข้ามกำแพงร้องเพราะนะ
ไม่เพราะเละเทะ
เพราะ
พี่ยังไปดูเลย
เพราะหล่อเลยอ่ะแบบหนูไม่เคยได้ยินเสียงพี่นิกกี้อย่างเงี้ยเลยอ่ะตั้งแต่ ทำงานมา
จริงๆไอ้เนี่ยเทคด้วยตอนแรกร้องแล้วรั่วเลยพอไอ้แจ็คมาตอนพี่ร้องแล้วไอ้แจ็คมากระซิบข้างหู
อ่าฮะว่า
ร้องดีมากเพื่อร้องดีมากเพื่อ แล้วพี่ร้องเพลงอ่ะพี่ก็โถไอ้ แม่งแกล้งพี่ไงชอบแกล้งพี่ แล้วหนูเมื่อไหร่จะออกเพลงอ่ะ
เดี๋ยววาเลนไทน์นี้มีเอ่อแบบเป็นสามสิบวิให้เล่นใน
โอ้ ทำเพลงเหรอ
TikTok
สามสิบวิอ่ะเพลงใคร
ใช่เพลงหนู
คนเดียวเลยเหรอ
ใช่
โอ้ไม่ธรรมดาว่ะไม่ธรรมดาว่ะไม่ธรรมดา
ทำแบบธีมวันวาเลนไทน์เล่น TikTok
ไม่ธรรมดาว่ะ
ไปเล่นกันด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ซีกับซาชาซีกับพี่พีคเหรอ
ใช่หนูเป็นหนูเป็น sis หนูเป็นน้องเล็กสุด
ของค่ายเลยเหรอ
ของกลุ่มเจ็ดสาวแล้วก็เป็นน้องใหม่ด้วย จริงๆหนูอะอายุเท่าเท่าโมบายคือมันมันเป็นรายการออกเดินเที่ยวใช่ไหมคะ
เจ็ดสาวเจ็ดสาวคืออะไร อ๋อเป็นรายการประจำเลยเหรอ
เป็นอะไร ของชาติของของ LOVEiS เขาเพิ่งทำแล้วหนูเป็น อี พี แรกแล้วเขาก็เอาเจ็ดสาว ของ LOVEiS เนี่ยมาไปต่างจังหวัดแบบไปรู้จักกันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วในนั้นอ่ะก็มีแต่พี่โตๆหมดเลยก็พี่พีคอะไรอย่างนี้พี่พีชพี่ชาแล้วหนูกับโมบายเป็นน้องเล็กสุด
หนูกับโมบายอายุเท่ากันเหรอ
ใช่ แต่หนูดูเด็กสุด หนูก็เลยเป็น sis สุดท้อง
แล้วยังมีหลาย อี พี ว่าออกเดินเที่ยวอ่ะ
ก็อาจจะมีอีก ตอนนี้เขาก็ถ่ายแก๊งผู้ชายบ้างถ่ายอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยใช่ก็จะแบบผัดผัดกัน
อ๋อมีมีผู้ชายด้วย โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวเรานั่งรถแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอที่ ไอ้นี่ไปซื้อวัตถุดิบกัน ร้านก็เลือกว่าร้านอยากกินอะไรมั่ง
โอเค
ร้านอยากกินอะไรสตรอเบอรี่ไหมไม่เอาอิ่มจังเลยอะไม่น่ากินทาโกยากิลงทองกุ้งใหญ่เลยตัวดิกุ้งใหญ่มากกินอะไรดีร้านไม่เร็ว
ก็กิน ไม่พี่นิกกี้ต้องเป็นคนคิดสิเนี่ยเนื้อ
เนื้อ
หนูดูไม่เป็นนะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ อ้าวซื้อเสร็จแล้วนะครับก็เมื่อกี้ที่คุณรันเขาเอามีลิ้นวัวใช่ไหมแล้วก็มีเนื้อ แล้วก็มีเนื้อสเต็กแล้วก็มีเนื้อชาบูแล้วก็มีหอย feel แบบโฮตาเตะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบพวกนี้นะครับไปทำอาหารกันที่ร้านพี่แมนนะครับให้โกรันกินนะครับโอเคนะครับโอเคเจอกัน เปิดเปิด story มาแบบสองนาทีแล้วถ่ายไม่ได้สักที มัวแต่มองมัวแต่เล็งมัวแต่แบบ
มันไม่สวยอะ มันไม่สวยอ่ะ
อ่ะ อ่ะจะสวยกี่โมง
สวยยัง
จะสวยกี่โมงรัน
ถ้าอย่างนี้สวยยัง
โอ้ย
ไม่สวยว่ะ สวยปะ
สาวแว่นนะ
อ้าว
โอเคเดี๋ยวจะร้านพี่แมนนะครับ มาแล้วมาเดี๋ยวทำให้ ร้านพี่ชายพี่เองพี่แมน
โอ้ ในตำนานใช่ไหมที่เขาบอกบอกกัน
ใช่มานั่งเลยพี่แมน
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่แมน ซื้ออาหารมาทำเอง
เอายังไม่เห็นหรอก
พี่แมนว่าเอาทำอะไรได้มั่งนี่นะครับ อันนี้เอาทำอะไรดิต้มแซ่บ
กินเลย
ดิบๆเหรอเอาเหรอเดี๋ยวพี่แมนก็ต้องไปเปิดบูธงานแต่งงานของของเมาส์ฮะ
ไปไปครับที่เมาส์มาไปมาใช่ครับวันที่
ใช่ไหม
อ๋อใช่หนูไปไลฟ์แล้วพี่เมาพี่บอยมากินร้านพี่แนนแล้วกลับมาหาพี่บอย
เก้าวันที่เก้ามีนา
เอาเหรอ
ที่ร้าน
วันที่เก้ามีนา
มาเดี๋ยวจะทำให้โกรันนะครับหอยเป็นไงมั่งหอยปะ โอ้กิน อร่อยไหมหรือไม่อร่อย
อร่อย แต่เราไม่ได้เอาน้ำจิ้ม
เพื่อนเรานะ
ไม่ไม่เอาหมูให้เลย
นี่นะครับกูกินระหว่างแบบรอทำอาหารนะอิ่มอะบนรถอะกินเยอะหายหิวอะ
ครับ โอ้
เมื่อวานวิ่งนิดเดียวกินกันเยอะมากนะเป็นเนื้อญี่ปุ่นนะครับครึ่งหนึ่งจะแบบทำลาบหนูกินดิบได้ปะ
กินไม่เป็นอ่ะ
ถ้าเอาเป็นแบบว่าคั่วๆลาบคั่วอีกครึ่งหนึ่งเอาเป็นแบบว่าย่างเกลือลิ้นครึ่งหนึ่งก็คือย่างอีกครึ่งหนึ่งทำผัดกะเพราโอเคปะอันนี้เอาเป็นต้มแซ่บ
ไม่เคย
เนาะพี่ทำสองเมนูนะพี่แมนทำต้มแซ่บนะ
โอเคแล้วเนื้อ
อันนี้เอาทำอะไรย่างมันละเอาแบบหมักให้พี่หมักเองหรือเอาย่างเกลือ
ได้ ให้พี่นิกกี้มา
โอเคได้มา
งั้นงั้นหนูจะอยู่เฉยๆ
อาจารย์พี่อาจารย์พี่ ทำเองทำให้น้อง
ฝีมือเนี่ย
ตอนเมื่อก่อนพี่นิกกี้อยู่แถวนี้ก็เลย
ทำเลย
มาทุกวัน
มากินที่นี่บ่อยใช่ไหม
มาทุกวันพี่มาทุกวันที่เนี่ย
มากินข้าวทุกวันแล้วก็ไปทำงานด้วย
วันเกิดพี่บางวันอะน่ากินกับพี่แมนนะสองคนนะวันเกิดผมหรือวันเกิดพี่แมนนะนั่นน่ะ
วายู ใช่ ใช่วันเกิดวันวันเกิด
หรือวันเกิดพี่แมน
ใช่
มากับพี่แมนนั่งปูเสื่อกันสองคนแล้วก็นั่งกินเหล้ากันตรงนี้เลยแล้วพี่แมนก็ร้องไห้
ทำไมอ่ะอ๋อ
นั่งกินเหล้ากันไม่รู้ซึ้งแล้วก็มีคุณลุงอยู่บ้านข้างในเห็นกูนั่งซึ้งกับพี่แมนออกมาด้วยแล้วเอาเครื่องดนตรีมาเป่านั่งกันสามคนจริง
น่ารักอ่ะ
พี่แมนทำแจ่วให้น้องหน่อยนะครับ
อันนี้คือสิ่งมีค่ากว่าพี่นิกกี้ซื้อของให้อีกนะเขามายืนทำกับข้าวให้กิน
ชอบทำอาหารชอบเลยชอบทำอาหารมากพี่
จริงเหรอแต่ไม่เคยเลยนะ
เออ ถ้าเกิดมีแม่บ้านล้างให้พี่ก็ชอบทำ
ไม่ค่อยเออ อ๋อชอบทำแต่ไม่ชอบล้างใช่ไหมพี่เออจริง
เออชอบล้างขี้เกียจล้างอ่ะชอบทำอาหารมากน้องมันชอบแบบชอบมากๆ
แค่นี้เลยเหรอพี่
แค่นี้พอ
เฮ้ยหอมนะหอมนะ
อ้าวเอามาสิมา
ไม่อันอันนี้หอม
มา อ๋อ
อ๋อ
หอมนะหอมนะ อ่านี่ปึ๊บแล้วก็นี่ทีเด็ดนะครับเราจะย่างเกลือนะครับหนึ่ง
ทีเด็ดลูกหนี้
อุ้ยเก่ามากทีเด็ดลูกนี่เก่ามากทีเด็ดลูกนี่ นี่นะครับ เนื้อเนื้อญี่ปุ่นอันนี้
ลายสวยมาก
อืมอันนี้ลายนี่บนแอปนี่ลายนี่บนแอปนี่นี่ลายนี่บนแอป
นี่
เก่ากว่า
นี่เดี๋ยวทำอันนี้เป็นเป็นลาบคั่วให้ทำเองครั้งแรกเลยยังไม่เคยทำลองดู แต่อันนี้เอาเป็น ฝั่งนี้เป็นย่างหน่อยนะย่างเกลือโรยเกลือไหมครับโรยเกลือแล้วก็ถู อันนี้เดี๋ยว หั่นแล้วก็สับทำอันนี้ทำลาบ
อุ้ยมันมันเนื้อมันน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่อืมที่น่ากินไม่ใช่เนื้อนะนิ้วพี่นะนิ้วพี่นะ
เต๋า
มาแล้วมาเดี๋ยวรันหั่นให้โบราณกินก่อนเลย ได้โบราณไปหยิบข้าวเหนียวมาทำให้
อืม
นี่ต้องแบบจากเตางี้ใช่ปะให้รันกินเลย
อืม
ไหน
ต้องงี้กินต้องกินงี้ถึงจะอร่อยมือเลยมือถือนี่โอเค แล้วก็ปึ๊บนี่แจว
อืมอร่อยจริงด้วย
ยางเลยนี่เลย
ยัง
โอ้ หอม
สดๆเลยนี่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 
เบาๆนะเบานะเบา
อาปากไป
หนู
ข้าวเหนียวตาม
หืม อร่อย ร้านเปิดถึงกี่โมงอะคะ เดี๋ยวหนูจะมาแล้วหนูเปลี่ยนร้านแล้ว
พาเพื่อนๆมามากินนี่เลยแจ่วขมอันนี้
ไม่เหมือนกันเหรอ
แจ่วขมจะแซ่บกว่าสำหรับพี่นะ
อ๋อเมื่อกี้คือของหนูที่แบบบอกว่าไม่กินเผ็ดใช่ไหม
เป็นแจ่วเป็นแจ่วมะนาว
หลายเกี่ยวมาก
อืม
อร่อยปะ
อืม
อันนี้ก็เป็นปกติที่ลูกค้ามาทานทานกับคอหมูย่าง
เอาเริ่มต้นจากเมนูอะไรก่อนดี
อืมอร่อยอร่อยมาก
อ๋อเดี๋ยวพี่แมนทำเตา
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เอาเลย
สิบ
เอาย่างเนื้อก่อนนะ
สิบเลยนะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรดันแอบกินเหรอขโมยเหรออร่อยฮะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไม่เคยมาร้านพี่แมนนะ
ไม่เคย อันนี้คือคอหมูย่างที่ถูกต้อง
แต่คอหมูย่างแบบจริงๆอะนะ
อืมไม่ไหม้มันมันแล้วก็แบบนุ่มๆอ่ะ
อืม
อืม
กินไม่หยุดเลยเลย
อุ้ยจะหมดแล้วรัน
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
ระวังระวังระวัง
ไม่เป็นไรครับ
โอ
อืม้
สุดยอด
อย่างนี้เลยนะเรา
นี่เลยอย่างนี้เลยโปไปเลยโอ้โห แม่ลอง
แจ็คตอนบ่
หยิบเลยสักตอน
หมักเองบ่นี่
หมักเองนี่นี่ย่างเกลือ
แซ่บบ่เนาะใส่เจียวผมนี่เนาะ
แซ่บบอแซ่บบอ ลาลองแซ่บบอ
อืม
ใช่ไหมพี่แมน
แซ่บตัวล่ะสุดยอดนี่
แซ่บบออันนี้อาปาก
ฝีมือไม่ตกนี่นั่น
อาปาก
มาทำบ่อยมาทำบ่อย
แซ่บบอ
อืม
แซ่บบอ
เค็ม
เข้มบอย่างเกลือไง
อืมอร่อยอร่อยอยู่ไปกันได้ไปกันได้
อร่อยอยู่ โอ้โห
ปิ้งปลาดุกเลยนะแต่มันไม่ค่อย แม่ปาก
ปลาอะไรอ่ะ
มันนอก ปลา
อืมอร่อย
ปลาเขาฟิตบ่อ
อืม
ไปฟิตบ่อ
อืม กะเพราด้วยนะ
กะเพราอ่ะ
มากะเพรา
เจ้าผัดเองเลยบ่
ทำเองเลยนะ กะเพราเนื้อผสมลิ้นนะครับหมักเองเนื้อหมักเองหอมมากลองดมดิ
อืม อืม
เปิดแก๊สหน่อยเปิดไม่เป็น
หม้อนี้หนูตายกระทะนะ
มาแล้วนะครับกะเพราลิ้นวัวผสมเนื้อของโกรันเนื้อสไลด์โอ้
สไลด์
อืม ร้านนั้นแล้ว
อืม
อร่อยปะ
โคตรอร่อย
เอาดี เฮ้ย
โอ้ย
เอาดีรัน
อร่อย
อร่อยมาก
เอาดี
อืม
อร่อยกว่าซื้อเลย
ไม่อร่อยอร่อยมากไม่อร่อยอร่อยมาก
หืม
ลิ้นวัว
กูมีเซนส์ในการทำอาหารนะเนี่ยใช่ไหม
ลิ้นวัวอร่อยมาก
ดีมากอืม
หืม
แล้วติดใจแล้วทำไงอ่ะ
ฮะ
ต้องทำให้กินบ่อยๆแล้วแหละ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
โอ้โห ตายแล้ว
อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยอร่อย ทำขายได้เลยพี่เปิดเปิดร้านกะเพรา
ใช่ป่ะ เออกูทำขายได้เลยอ่ะ
กะเพราลิ้นวัว
นะเฮ้ยจริงๆขายได้เลยนี่ไม่ได้ขี้โม้อร่อยจริง นี่ครั้งแรกเลยยังไม่เคยเคยทำนะลาบ เหลืออีก สามเมนูนะครับแต่พี่แมนทำต้มแซ่บเองแล้วเดี๋ยวผมทำเป็นลาบคั่วเนื้อวากิวกับเนื้อวากิวย่างเกลือนะครับ แต่กะเพราแม่งสุดยอดว่ะ วากิวย่างเกลือนะครับ
หืม
เป็นไง
เค็มไปนิดนึง
เค็มอ่ะอ๋อแสดงว่าเค็มดีมากพูดพูดความจริงแสดงว่าใส่
เกลือเยอะไป
อืม ลาบคั่วเนื้อวากิวนะครับ
ว้าว
มามามา แล้วเดี๋ยวจะทำทีเด็ดให้ดูทีเด็ดคืออันนี้นันเอาข้าวมานี่นี่นี่บีบบีบ บีบใส่มานี่นี่ดูนะใส่บีบใส่อ่า บีบใส่อย่างนี้แล้วเอาช้อนมา อร่อย พริกอ่ะ
อืม
บีบใส่ปุ๊บแล้วก็เข้าปากอ่ะ เป็นไงรัน เชื่อพี่ยัง
มันแบบ
ลองนี่ลองนี่ ไป
อืมกลิ่นใช้ได้ อุ้ยมันมันกรุบอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
โอ้ย ก่งนะเนี่ยจะหน้าหน่อยเร็ว
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทำมันเนี่ย
เออพี่
เออโอเคเป็นไงบ้างวันนี้ทำอาหารให้กิน
อร่อยมากค่ะ
หนึ่งวัน
อร่อยทุกเมนู
ชอบอะไรมากสุดน้องรันกะเพรานะสุดยอด
อันนี้อร่อยมากอ่ะ
ถือว่าทำอาหารให้น้องรันนะครับวันเกิดมาหาให้นี่ไม่ได้มาทำร้านพี่แมนนานมากกันเนี่ยแบบไม่ได้มาทำเองอะ
อ๋อ
อ๋อแล้วมากินบ่อยไหม
พยายามจะมาบ่อยๆแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเพราะว่าบ้านอยู่ไกลไงแต่สมัยก่อนนะมาทุกวัน
แต่พี่เมาก็มานะ
เมาเข้ามาแต่ว่าพี่ก็มาบ้างพี่แมนเขาคิดถึงพี่ตลอดก็มาหาเขามั่งอะไรเงี้ยก็เป็นไงบ้างวันเกิดอายุครบยี่สิบสองแล้วใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนึกว่ายี่สิบสาม
ยี่สิบสอง
เป็นไงบ้างอายุยี่สิบสองแล้วผ่านไปไวไหมปีที่ผ่านมา
ก็ ไวมากแล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นแบบเยอะมาก
ระหว่างอายุยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองต่างกันยังไงบ้าง
เพิ่งยี่สิบสองมาวันเดียว
ไม่แบบว่าตอนแบบเมื่อปีที่แล้วกับปีเนี้ยต่างกันเยอะไหม
ก็ปีที่แล้วก็จะใช้ชีวิตปกติไปมีหน้าที่ไปเรียนทำงานบ้างนิดหน่อยก็
อืม ยังยังไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรเลยฮะเออ
อืมแล้วก็รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นมุมมองในความคิดอะเราเราเปลี่ยนขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวเลยไม่มีออกไปแฮงเอาท์เลยใช่
อืม อืม เหรอ ตรงนี้เหรอเหมือนพี่เลย
<clears throat> หนูจะไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า
ทำไมมันไม่ไม่ออกเพราะอะไร
มันขี้เกียจอะพี่นิกกี้แบบว่าเรียนเสร็จแล้วทำงานอืมใช่ศุกร์
เหนื่อย
อืม
เสาร์มันก็คือมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากไปแหละแต่พอคิดอีกนิดนึงก็คือนอนแล้ว
นอนดีกว่า อืม
อืม
แล้วก็หลับแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็อยากมี feel นั้นแต่ก็ไม่ไปเลยแล้วก็รู้สึกเรื่องการเรื่องงานก็รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้น
ครับ
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโตขึ้น
อ่าเราก็ถือว่าภูมิใจในตัวน้องรันนะครับเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่แบบว่าวันแรกอะไรเงี้ยจนถึงวันนี้น้องแบบมีงานแล้วก็มีคนแบบเอ็นดูเยอะแยะก็
วันแรกวันแรกเลย
happy birthday นะจ๊ะน้องรันจ๋า แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบทำอาหารแบบนี้นะครับเผื่อทำแบบว่าทำรายการแบบทำอาหารแต่ไอช่วง
ครับ
Happy Boy ตอนนี้ไม่ค่อยได้อัพเพราะว่าไม่รู้ใครไปอัพอะไรมันโดนตัดยอดเงินหมดเลยนะ
อ้าวเหรอเห็นอยู่ที่
เออยอดเงินโดนตัดหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวทำคลิปละทำคลิปไปยื่นอุทธรณ์
ที่ในกลุ่ม
โดนตัดหมดเลยไม่ได้ตัดสักบาทเลย
อ้าว
โดนยึดเงินเงินหมดเลย Happy Boy อ่ะไม่รู้เพราะอะไร
แล้วมันเกิด
อืม ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้
เกิดแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน
ใช่
ใช่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับฝาก
ขอบคุณนะคะ
จ้าฝากคอมเมนต์ Happy Birthday คุณรันด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีของขวัญให้แล้วนะจ๊ะโอเคป่ะ
นี่ไง
ไปไปใช้โกยะก่อนนะ
เต็มโต๊ะเลย พี่นิกกี้ต้องทำต้องเดี๋ยวไปทำงานเยอะหมายถึงว่าไปต่างประเทศไปถ่าย YouTube อะไรอย่างงี้เดี๋ยวต้องใช้เงินเยอะอีก
ไม่แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าอยากดูแบบบางทีแบบใช้ชีวิตคนเดียวเยอะไงถ้าเกิด เอฟ ซี อยากดูแบบว่าใช้ชีวิตคนเดียวไม่ใช่แค่เมืองนอกในประเทศไทยอย่างเนี้ยบอกเดี๋ยวถ่ายให้เพราะกินข้าวคนเดียวทุกวัน
ครับ
แต่ว่ากินข้าวกินเหล้าเป็นคนแต่ว่ากินข้าวกินเหล้าเป็นคน
ไม่ได้ตั้งด่านนะอย่างนี้เลย
โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะฝาก Happy Birthday รันด้วยเดี๋ยวไปส่งรันเซ็นทรัลเวิลด์โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ ได้ต่อที่ไหน
อิ่มแล้วก็จริงๆแล้วอิ่มแล้วเราไม่ต้องไปส่งเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้เพราะเมื่อเช้าไอ้ขึ้นเป็นไง
ไม่ได้นอนพี่จริงๆเลย
วิ่งถึง
พี่ขึ้นบอกพี่ขึ้นกลับบ้านไปนอนแล้ว
พี่วิ่งพี่วิ่งถึงตีสองแล้วก็
บนรถ
ชั่วโมงเดียว
แล้วก็กว่าจะได้นอนตีสี่แล้วก็ขึ้นเครื่องแล้วก็มานี่ก็ทำนู่นทำนี่หลับไปชั่วโมงนึงนี่พออิ่มแล้วง่วงอ่ะ
อันนี้อันนี้ ข้าวมื้อแรกเลย
แล้วง่วงเลยอ่ะเหมือนอยากกลับบ้านเลยตอนเนี้ยเซ็นทรัลเวิลด์ไปไม่ยากมั้ง
ไม่เอา
รถเมล์ดิทางตรงเลยแท็กซี่
ไม่
เดินไป
ไม่
คือไงก็ต้อง
ไม่
วินไง
ไปส่งอ่ะ
อะไรพี่นิกกี้บอกไปไป
ร้านชอบนั่งวินไง
ไม่วันนี้หนูไม่ชอบ
พี่ได้คลิป
ไปชอบแล้วเหรอ
นั่งวิน
พี่ได้คลิปแล้วอ่ะ
แต่พี่นิกกี้พูดแล้วพี่นิกกี้เป็นลูกผู้ชายพูดแล้วห้ามคืนคำ
พี่ไม่ได้พูดเลยหนูบังคับพี่
พูดว่าไปส่งหนูยังไม่ได้บังคับสักคำ
หนูพูดว่าพี่นิกกี้ไปส่งหนูใช่ไหมหนูเปิดมาอย่างเงี้ยพี่ยังไม่ได้คลิปอ่ะพี่ก็บอกว่า
พี่นิกกี้บอกเดี๋ยวไปส่งร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ
เออเออ ก็ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปไงนี่พี่ได้คลิปแล้วก็หมดแล้ววันเนี้ยโอเคแล้ว แกล้ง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 โกรธไหมโกรธไหมถ้าให้นั่น
ส่งไปส่ง
ไม่โกรธเขารู้ยังไง
ขายอยู่น้ำแน่
พี่แมน
ถ้าเดี๋ยวที่มาได้นะ
ดังคนนี้ดังดังอยู่
โตโตจริงงามงาม
ดังอยู่ เคยเคยเห็นเขาบอก
เห็น เห็นอยู่แต่ในใน YouTube
YouTube
เคยเห็น
อ๋อ
เห็นตัวจริงสวยสวยสวยมากครับ
เคยเห็นเขาไหม สวยกว่าใน YouTube ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหพี่แมนนี่เจอผู้หญิงไม่ได้นะตายิ้มตาแบบ
หนูก็คนชมไม่ค่อยได้แล้วนะ
เซฟี่เซฟี่เอ้ยพี่แมน ไปต้องไปส่งร้านนี้ใครชอบคลิปนี้ขอกดไลค์เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากดูผมแบบกินข้าวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยถ้าอยากดูจริงๆก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมได้ถ่ายเก็บไว้เพจไป